ครับวันนี้รองอ๊อดสารคาม on tour มาที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ วันนี้รองอ๊อดพามาพบกับตำรวจหนุ่มคนใหม่ถอดด้ามครับ ซึ่งได้มารายงานตัวเป็นวันแรกครับ หลังจากที่เปลี่ยนจากทหารมาเป็นตำรวจ เดี๋ยววันนี้ เขาเป็นใคร มีตำแหน่งอะไรตามรองอ๊อดมาครับ นี่รถน้อหนึ่งครับ นี่รถน้อหนึ่งครับ
ผู้ชายคนนี้ อยากเป็นคนดี
สวัสดีครับ <laughs> พอดีเห็นว่าวันนี้มี ว่าที่ตำรวจหนุ่มคนใหม่มารายงานตัวที่นี่ น่าจะเป็นร้อยตำรวจโท ดวง อ๋ออยู่ที่นู่นใช่ไหมครับ
อยู่ห้องนายครับ
อ๋อได้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ ครับเดี๋ยว Tam_Watchara มาครับ น่าจะอยู่ห้องนายครับ
ผมตั้งใจอย่างที่ผมได้เคยได้เรียนให้ทราบไปก่อนแล้วว่าอยากจะทำงาน แล้วก็พอจังหวะพอดีเนี่ยนายก็สั่งลงมาแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องผมก็ยังมือใหม่ครับยังใหม่ทางด้านนี้ก็
จะฝากถึงเพื่อนร่วมงานไงบ้างครับตำรวจที่จะมาทำงานอยู่ร่วมกันหรือว่าผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชา
โอ้ยผมให้ผมไปฝากอย่างนั้นมันไม่ มันก็นะต้องใช้คำพูดว่าผมมาฝากเนื้อฝากตัวดีกว่า
มากมายปัญหาโถมเข้ามาให้เราแบกไหว บางครั้ง
ที่ร้อยตำรวจโทดวงอยู่บำรุงตำแหน่งรองสารวัตรศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาลแบบนี้กับผมขออนุญาตรายงานตัวเพื่อปฏิบัติหน้าที่ครับ
ยินดีด้วยนะ มาอยู่กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจทำงาน
นี่บชน
มาลีสอนน้องก่อนจะตาย
ครับ
สอนในสุขีพไว้ว่า อย่ารู้มากบาปหนี
อื
แต่ที่ง่าย
มจริงๆแล้วเนี่ยมันรอจับอย่างเดียวนะฮะตอนเนี้ย
อย่ารู้มากบาปหนีที่ง่าย
รอจับอย่างเดียวครับรอจับอย่างเดียว
อย่ารู้มากอย่าเอาเปรียบเขาเอาแต่ง่ายๆใช่
ข้อหาเมื่อวานเนี้ย
ที่ไหนหนักหักกายเข้าหาหาม
ไม่ยังจับไม่ได้ครับตอนนี้รอจับอย่างเดียว
ครับ ที่ตรงนี้ก็คือที่นั่งของว่าที่ร้อยโท เอ้า วันนี้หมดเวลาหมดอีกแล้วครับ ครับหลังจากที่ว่าที่ร้อยตำรวจโทดวงอยู่บำรุงได้ไปรายงานตัวกับผู้บังคับบัญชาระดับสูงแล้วก็จะมานั่งเก้าอี้ตัวนี้นะครับ ซึ่ง จะมานั่งในตำแหน่งรองสารวัตร ศูนย์ฝึกอบรมของบชนครับผมงานแรกที่ว่าที่ร้อยตำรวจโทดวงจะทำก็คือเป็นครูฝึกโรงเรียนในร้อยสามพรานครับ ครับรองอสารคามก็ได้แต่หวังว่า ว่าที่ร้อยตำรวจโทดวงจะทำหน้าที่ได้ลุล่วงครับ ก็ทราบข่าวว่ายิงปืนแม่นด้วยนะครับ และก็เจ้าตัวเองก็มีความภาคภูมิใจในการเป็นตำรวจนะครับผม ฉันใดก็ฉันนั้นครับตำรวจทหารก็เรียกว่าเป็นรั้วของชาติเป็นผู้เสียสละ เพื่อรับใช้ประชาชนวันนี้เวลาหมด
มวยตู้กระชอน นั่นก็ล่ำโจดจัน
เวลาแล้วครับขอบคุณขวัญชัยสุดโตสายภาพครับ
อย่างนั้น คำบอดอยู่ในวงการ
รองวัดสารคามออนทัวร์นี้ กะขอลาไปก่อนเด้อครับเด้อไว้กลับมาเจอกันใหม่พ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ
เพื่อแสดง วิจารณ์หมัดมวย ณปัจจุบันออดสารคามยังคงโลดแล่น ถึงแม้จะไม่มีแฟน